ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้เดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิงเอาอ่างัวแม่ลูกกับงัวพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับมีหลายคู่แล้วก็พ่อพันธุ์มีอยู่หลายตัวอยู่ด้วยครับพี่น้องครับหนาๆแดงๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็เป็นคอกงัวของฮ้อยดิวนะครับพี่น้องครับนี่ละพิกัดอยู่ที่บ้านสงเปลือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับเอาจากได้แบบใดเดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับอ่างัวสาวงัวทองนะครับเนาะก็มีให้มีอย่างหลายนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวบุญชูจะพามาดูกันนะครับเนาะนี่ละบักย่างหลายเลยนะครับเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่ผู้ใดเห็นสีว่าชัดให้ย้อนขึ้นมาเบิ่งตรงนี้นะครับเด้อเพราะว่าจังน้อยฝนอาจจะตกนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเดี๋ยวไปทักทายกับทางฮ้อยดิวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเอามื้อนี้ฮ้อยดิวมามีมาให้จักคู่จักโคมครับ
สี่โคมกับ สี่หนุ่มรอครับ
สี่โคมกับสี่นุ่มรอนะครับเนาะเออเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหกหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองศูนย์หรือมาชมตัวจริงที่บ้านสงเปื่อยครับ
ครับ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสำหรับผู้ใดหาพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวมันจืดเดี๋ยวผมหา มอง อ่าฮ้อยดิวจะเอาตัวไหนก่อน
เอาเอาตัวนี้ก็ได้ครับ
เอาตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะตัวนี้อันนี้เป็นแม่ลูกกันป่ะครับนี่
เป็นแม่ลูกครับแต่ว่าผมก็สิเปิดแยกมือนี้
เป็นแม่ลูกจะเปิดแยกให้
แม่นครับ
ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกหกเดือนครับ
หกเดือนงามๆเลยครับพี่น้องครับลูกพอไดเนาะครับนี่
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้อง
ครับ
อ่าเป็นโลนธรรมชาติพร้อมนะครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง หกเดือนสูงเท่าไหร่ครับลูกเพิ่นนี่
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
บัดนี้แม่ท้องก็พอได้
แม่ท้องกับซุปเปอร์แชมป์ครับ
ท้องกับซูเปอร์แชมป์นะครับ
ครับผม
อ่าแม่สูงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกอันนี้ที่เปิดแยกให้เนาะ
แม่นครับ
ตัวลูกเท่าไหร่ครับ
เปิดตัวลูกเปิดเศร้าหาครับ
สาวหานะครับต่อได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
อันนี้ต่อได้นะครับลูกหนาใหญ่งามนะครับ
ครับ
แม่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าแม่ใหญ่ให้ลูกงามคือกันนะครับเนาะเดี๋ยวติพาเบิ่งจะชัด
แม่ท้องห้าเดือนครับ
แม่ท้องห้าเดือนนะครับเนาะท้องก็พอได้ก่อนเมื่อกี้
ซุปเปอร์แชมป์
ซุปเปอร์แชมป์นะครับเนาะนี่ลูกตัวนี้สองหมื่นห้านี่งามนะครับเด้อผู้ใดหาแม่บอกอยู่
อนาคตได้เลยครับ
อนาคตไกลนะครับเนาะเป็นงัวบดนะครับแม่ก็ท้องกับซุปเปอร์แชมป์เอาแยกเอาพี่น้องครับสามสิบห้า สามสิบห้าต่ออีกแล้วพี่น้องเด้อ เอาต่อเอานะครับเนาะ
แต่ว่าถ้าเปิดยกก็มีราคาพิเศษนะครับ
ถ้าเปิดยกนี่ถ้ายกคู่นี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเปิดยกผมเปิดที่ห้าหมื่นสามพ่อ
อ่ะถ้าเปิดยกนี่เปิดที่ห้าหมื่นสามนะครับพี่น้อง
อ่า
นี่ห้าหมื่นสามอ่าถ้าเปิดยกนะครับอันนี้แค่คู่แรก อ่ะแต่เปิดแยกให้แล้วตำหนิบ่มีหยังหรอกครับผม
ครับเพราะว่าลูกค้าถามหลายคนว่าผู้ลางคนก็อยากได้แม่ผู้ลางคนก็อยากได้ลูก
เออ อ่ะแยกกันเอานะครับเนาะ
แยกกันเอาครับ
สามหมื่นห้านี่ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับ
ครับใหญ่ครับใหญ่เฟรมใหญ่ครับ
แม่เพิ่นนะครับเนาะ เฟรมใหญ่เลยนะครับเนาะ
เฟรมใหญ่ครับ
นี่ นะครับเด้ออ่ะ เออพอเลยครับวันนี้อ่ะ เออนี่นะครับยืนยกๆนี่แหละพี่น้องครับตัวใหญ่เดี๋ยวเอาลูกออกให้เบิ้งกันนะพี่น้องสิบ่เห็นแม่มันนะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาลูกออกกันนะครับเอาลูกออกจากกันกัน
ไปรับ
เออลูกออกไปลูกไป เออแม่โอเคแล้วครับอ่ะไปลูกไปเดี๋ยวเด้อพี่น้องผมไล่ลูกออกกันพี่ได้เบิ้งแม่เออนี่ อ่ะ นี่นะครับเนาะตัวแม่เพิ่น นะครับเด้อตัวนี้สามสิบห้าอ่าปล่อยเลยครับปล่อยเลยนะครับ นี่สามหมื่นห้าเบิ้งจะสัตว์มุมนี่ก็เอาเนี่ยแหละลูกผลงานก็ได้ เอาคู่แรกผ่านไปอันนี้ผมจะแยก อ่าเป็นสองเบอร์นะครับพี่น้องครับเอาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอยู่นี่แหละต่อไปเอาเป็นเบอร์สามนะครับ ต่อไปเบอร์สามลูกตัวแม่งามๆแม่กับใหญ่ๆ อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
ลูกช็อกโกแลตครับ ยูเอ็น
ลูก จักเดือนเหรอครับนี่
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดเลี่ยมโตดีนะครับพี่น้อง ตัวแม่แค่เดือนเดียว แม่สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับให้ดูแม่นี่
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดถึงร้อยห้าสิบครับ
อ่ะใส่ที่ว่าใส่ร้อยห้าสิบซะพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ครับ
คู่นี่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองนะครับพี่น้องครับอ่ะ แม่นี่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกใหญ่ๆเป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองแม่กระทองว่างอยู่ด้วยพี่น้องเด้อพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับลูกย่นแห้งหนาแห้งครับ
ลูก หนังหนาหนังย่นนะครับเอาเน้นเบิ้งผลงานสีแดงเข้มครับผม
ครับ ใจลูกดีครับ
อ่ะใช่ลูกสวยๆเลยคู่นี้ นี่ผู้ใดมักพอพันธุ์นี่จึงเบิ้งเอาด้วยพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อ มาหาหม่องยางเข้ากันทีน้องอึ๊บ นี่นะครับเนาะนี่แหละเบิ้งตัวแม่เพิ่นมันแม่ใหญ่ๆนี่แหละครับผมพวกหางพวงหางใหญ่ๆนะครับเนาะอ่ะบ่น่าจะมีตำหนิหยังนะครับพี่น้องเด้อ
ประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิให้พร้อม
ครับประกันตำหนิหนึ่งเดือน
อ่ะ
ตัวนี้
ประกันตำหนิให้หนึ่งเดือนนะครับทุกอย่างนะครับต่อได้ เอารถมาใส่อยู่หน้าคอข้างรถได้หลายพร้อมพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะข้อของ อ่าฮ้อยดิวอำเภอเมืองสารคามนะครับเนาะ อ่ะนี่เบิ่งเอานะครับ เออง้อหลายอยู่เด้อพี่น้องครับ นี่เล็บแข้งขาบ่มีปัญหาบ่มีตำหนิหยังหรอกครับพี่น้อง อ่ะ
ขาโทกขาถอนคืนเงินครับ
ขาทกขาถอนประกันให้เดี๋ยวจะพาเบิ่ง อ่าเบอร์ต่อไปเป็นเบอร์เบอร์สี่นะครับพี่น้องครับ
เบอร์สี่ครับ
อ่ะ นี่นะครับ ต่อไปเป็นอ่าแม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกวิโก้สองล้านครับ
อ่าแม่ลูกวิโก้สองล้านนะครับพี่น้อง
ครับ
เอาเด้อแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบเพื่อนครับ
ร้อยห้าสิบได้คือกันนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะสูงร้อยห้าสิบได้นะครับเนาะนี่ลูกวิโก้บักยางงามเลยแหละครับย่นย่น ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกสามเดือนครับ
สามเดือนแม่ท้องว่างกันบ่ครับนี่
แม่นครับ
คู่นี่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
คู่นี่สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้อง สามหมื่นเก้านะครับเนาะ อ่ะ สามหมื่นเก้าตำหนิบ่มีหรอกครับผม
ประกันตำหนิครับเอกสารใบหลอดครบ
อ่ะประกันตำหนิให้นะครับ
ครับ
อ่ะมักตัวใดเมื่อไหร่ก็ได้พี่น้องแต่ท้ายมุ้งกว้างให้ ให้เห็นทุกตัวนะครับ เออ อ่ะ นี่สามหมื่นเก้า คู่นี้ใหญ่ๆนะครับ พี่น้องครับเอ้า นี่เบื้องข้างเดียวแล้วๆเลย ลูกย่างสวยย่างย่นนะครับนี่เบื้องด้านหน้าตรงนะครับเนาะ แข้งขาบ่มีปัญหาเล็บบ่มีปัญหา เอามากลับมาเอาครับผม อ่ะ นี่ เดี๋ยวจะเดินอ้อมให้ดูนะครับ เออ เดี๋ยวจะพาเบิ้งเบอร์ต่อไปครับผม
แม่ลูกหัวโล้นครับ
ต่อไปแม่ลูกหัวโล้นนะครับ พี่น้องนี่ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวเพิ่นไล่ออกทางเพิ่นไหนเด้อเดี๋ยวว่ามันจุ่มกันพี่น้อง อึ๊บ <coughs> เดี๋ยวผมยางอ้อมทางพี่กัน อ๋อพี่น้องครับต่อไปคูที่เด็ดแม่ลูกหัวโล้นเอาออกมาทางนี้นะครับเด้อเมื่อกี้มันติดกันโพดนะครับอันนี้ลูกตัวแม่ลูกพอได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกอ่า ยังก็ใบมันไอ้
อันนี้
พริกแดง
อันนี้ใบอยู่เนาะ
ใบหลอดครบครับ
อ่ะลูกพริกแดงนะครับจักเดือนเหรอครับ
ลูก ลูกพริกเดือนเจ็ดเดือนครับ เจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนนะครับแม่ท้องไหมครับนี่
ครับ ย่างครับ
อ่ะแม่ท้องว่างนะครับพี่น้องเออหันซ้ายนิดนึงครับหน้าเพิ่นแม่เพิ่นเออนี่นะครับอ่ะลูกพริกแดงเจ็ดเดือนอ่ะวันนี้แม่ทับไปครับ
ย่างครับเพราะว่า เพิ่นเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเบิ่งบ่เป็นไหมครับกับสัตว์
อ่ะบางบางที่ว่าขึ้นบ่ขึ้นเพิ่นบ่รู้จักนะครับเจ้าของเก่า
แม่นครับเบิ่งบ่เป็นครับแต่ลูกตัวดีครับ
อ๋อแต่ว่า ครับแต่ว่าครูนี่งามลูกโตดี
ครับ
อ่าเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
ฮะ
สามหมื่นเก้า
เอาไหมอีกทีนึงครับย้ำราคาให้เบิ่ง
สามหมื่นเก้าพันบาทพร้อมส่งฟรี
เอออันนี้ที่ผมย้ำว่าบ่เป็นอย่างนะครับบางที่เพิ่นอาจจะบ่ผิดอันนี้คือบ่ผิดนะครับสามหมื่นเก้า
ครับ สามหมื่นเก้าครับ
เนาะพี่น้องอู้ยังเด็ดเลยพี่น้องสามหมื่นเก้าคูนี่ผู้ใดบ่เอาเสียดายเด้อครับเด้อ
แม่หล่นธรรมชาตินะครับ
เป็นแม่ล้วนธรรมชาติพร้อมนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ ลูกตัวแม่เด้อครับนี่พี่น้องครับย่างเต็มเลยแหละอ่ะ นี่เด้อบ่มีตำหนิหยังดอกเนาะ
มันมีตำหนิครับ
อ่ะบ่น่าจะมีตำหนิหยังใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องครับสามหมื่นเก้า นะครับผู้ใดหาทรงนี่อยู่ มาเอาเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับผม
หัวผู้เฒ่าครับเบิ่งเบิ่งแต่เบิ่งแต่เข้ากับบ่แห้งแล้ว
เนาะ นี่นะครับผู้เฒ่าสนเขาไหมพี่น้องครับเออนี่
<laughs>
ง้อผู้เฒ่าไทยบ้านทางใดบ่พี่น้องเอ้ามาเอามันจะได้ง้อคอกแท้ๆก็ทั้งง้อคอกแหละพี่น้องตัวนี้เอา
ครับ หัวคอกแท้ๆล่ะครับ
เลือกเอานี่ เออมาเลือกเอานะครับเนาะ นี่แม่ลูกตัวต่อไปครับ เป็นง้อผูป่ะ
หัวผูตัวนั้นนะพี่เอาเท่า
เออ สีบ่ปานบ่ดังนะครับข้างขวาพี่น้องเออ
บ่มีด่างบ่มีป่านบ่มีแป้วครับ
เอาเบิ้ง บ่มีดังบ่มีปานนะครับเบิ้งข้างเดียวพอละพี่น้องมันยางยาก
ครับ
เออนี่นะครับด้านขวา อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวผู้ตัวต่อไป ตัวผู้เอาตัวไหนก่อนครับ
ตัวนั้นก็ได้พี่
เอาตัวนี้เนาะตัวงามนี่แหละพี่น้องครับ
ครับ ครับครับ
นี่ ตัวผู้นี่งามงามเลยพี่น้องอาจจะเหยียบเสียกันไหมล่ะลูกลูกพ่อได้จักเดือนแล้วครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
เดี๋ยวได้พี่น้อง
หกเดือน
เออเอาตัวนี้บอกกันข้างๆลูกเคฟสามหนึ่งหกเดือนนะครับเออนี่เบื้องบัดนี้ชัดๆสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ สูงร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดย่างย่นนะพี่น้องเด้อเหมือนกำถ่ายเป็นมัดๆแล้วก็โตยาว นะครับหนังคอ อย่าเฝ้าห้องลูก อ่ะตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าครับ
อ่ะตัวนี้สองหมื่นเก้าพี่น้องครับหาอยู่กับมาต่อเอานี่เบื้องหน้าเบื้องหนังข้อไปน้ำนะครับเนาะ
พึ่งยานมครับ
ย่นย่นอาจเพิ่งเพิ่งจับยานมนะครับพี่น้องอาจจะห้องจักหน่อย อ่ะเด็ดนะครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้ไข่สองนะครับ ที่สำคัญเน้นๆเดี๋ยวนะ อึ๊บแต่ผมที่เบื้องข้างขวาของเอ่อขวาว่าปานว่าดังเด้อพี่น้อง
บ่มีแป้วครับ
เออแต่ว่าผมยางไปว่าไรเพราะว่ามันมันเป็นบวกนะครับพี่น้องครับนี่
บ่มีแป้วด้วยครับ
นี่งางบ่มีเปรี้ยวบ่มีปานบ่มีดังอ่ะเบื้องทางขวานะลูกเอาเบื้องหน้าตรงก่อนก็ได้ นะครับ อ่ะไปทางคุณไปที่เบื้องทางขวา เออปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย อ่ะไปเลยไปเทกับไปลูกไปเดินไปเร็วอยากเห็นขางก็ซื้อดอก นี่นะครับเด้อเอา มุมนี้ย่อนแสงจังหน่อย เอางามครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้า <coughs> ตำหนิบ่มี ตัวต่อไปครับ อ่ะตัวต่อไป นะครับ เดี๋ยวเด้อ อ่ะเอาตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้อ่าจักเดือนเหรอครับผม
ตัวนี้หกเดือนด้วยกันครับลูกชายนิวสติง
หก ลูกนิ้วสติงหกเดือนนะครับ
ครับ
เอ่อสูงกว่าที่ร้อยสามสิบหรือบ้างตัวนี้
แม่นครับ
เนาะ
ครับ
ตัวใหญ่เลยเด้พี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับเนาะลูกนิ้วสติงเท่าไดครับตัวนี้
ครับ ครับ ยี่สิบห้าครับสองหมื่นห้า
ตัวนี้ ยี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องไข่สอง หัวโล้นนะครับพี่น้องครับ
หน่วยการดีครับ
เออ หน่วยก้านดีนะครับ อ่ะนี่เด้อเดี๋ยวติพาเบิ่งไทยสองหมื่นห้านะครับเนาะ สองหมื่นห้า อ่ะนี่สูงใส่ร้อยสามสิบเลยเด้อพี่น้องครับเอาออกมาลูกมาเบิ่งทางขวาก่อนเดี๋ยวติพาเบิ่งหน้า นี่เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวทางคุณไป นี่นี่นี่สิพาเบิ่งทางขวาครับพี่น้องนี่ นี่นะครับเด้อตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับตัวจริงๆนี่ นะครับสองหมื่นห้ามาเบิ่งตัวจริงเอาอีกที่หนึ่ง ตัวต่อไปครับ เอาตัวเด็ดๆนี่วะ
แม่นครับ
อ๋อพี่น้องครับตัวนี้ตัวที่เด็ดเลยเด้อสำหรับพ่อพันธุ์หนอกตั้งใหญ่หนาลึกแดงทั้งตัวลูกพ่อใดจักเดือนเหรอครับ
ลูกไส้โนเบิลครับ
ลูกของโนเบิลอ่าจักเดือนเหรอครับ
ลูกไส้โนเบิลเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนสูงกันน่าจะใส่ร้อยสามสิบปีประมาณนี้นะครับพี่น้องเอาย่างเด็ดนะครับเนาะตัวนี้ใส่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบครับ
แดงเข้มอ่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเบิ้งไทยกันเดี๋ยวราคาจังฟังนะครับพี่น้องครับนี่กามไทยคนหางใหญ่ๆนะครับเนาะตัวนี้หูหูนะครับไข่สองครับผมเดี๋ยวราคาจังฟังนะครับให้เพิ่นยกคอขึ้นจักหน่อยกันเอออย่าเฝ้ากินลูก อ้าวตัวนี้ฮ้อยดิวว่าไว้ที่เท่าไหร่
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดนะครับผู้ใดอยากได้ของดีก็แนะนำตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะ
สายเลือดนอกครับ
สายสายเลือดนอกนะครับเบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับอ่ะอย่าเฝ้าหมูลูกเดี๋ยวยกขึ้นกันงามเดี๋ยวติดท้ายแห่งงามให้เบิ้ง เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อ่ะนี่นะครับพี่น้องเอ้าอยากได้กับมาเอาครับลูกของโนเบิลย่างเด็ดนะครับเนาะนี่ ข้างขวาว่าปาน
มันมีแป้วจักหม่องเลยครับ
แล้วที่เบื้องข้างใส่ให้นะครับเนาะบางทีบุญชุกก็อยากยางอ้อมให้เบื้องแหละพี่น้องอ่ะด้านซ้ายบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องเด้อ นี่เอาเบื้องมุมนี่เอานะครับ อ่ะมาเดี๋ยวหันหน้ามาทางพี่เดี๋ยวเสือข้างใส่มาใส่แดดให้เบื้องนะครับเดี๋ยวให้ให้ดิวรู้ ไว้ทางใส่กันนะครับพี่น้องเด้อเอาไว้ใส่มาครับไว้ใส่มาพี่เลย อ่า อ่ะดึงใส่มา
พี่มาหลามา
อ่ะปล่อยเลยครับบัดนี้โอเค อ่ะยืนดีๆลูก เฮ้ย
ถอยถอยไป
ถอยถอย อ่ะ เออนี่เบิ้งชัดๆบัดนี้พี่น้องครับเอาเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ จัดไว้อย่างเด็ดพยายามให้เห็นสุมุมชัดๆที่สุดแล้วล่ะครับผมตัวผู้นี่มีแต่เด็ดๆเด้อครับเด้อมักตัวใดมาเลือกเอานะครับ อ่าตัวต่อไปครับให้เดียวบัดนี้
เอาแค่นี้พี่เบิดแล้ว
ตัวตัวนั้นไทยหรอมันบ่
ตัวนั้นบ่บ่ไทย
บ่ไทยบ่
แม่นครับ
อ่ามีประมาณนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งชัดๆตัวนี้ผู้ใดเพื่อคนอยากจะเบิ้งชัดๆนะครับเนาะ เออยังไม่ปิดคลิปหรอกนะครับมักตัวใดมาเลือกเอานะครับเนาะ นี่แหละขอบหอยดิวโอ้งามเด้อครับพี่น้องสามหมื่นเจ็ดนี่ปานถือเลขครับผม อันนี้ผมช่วยแนะนำได้สำหรับไปหาพอพันธุ์นะครับเนาะ เด็ด อ่ะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ